โอเคครับ สวัสดีครับผมสมชายนะครับวันนี้จะมา
ใจ
อัดฟีฟ่าเกียร์ครับกับเพื่อนครับคนหนึ่งครับ จะโชว์ทักษะการเล่นขั้นเทพครับ
ไป
ให้ดูเป็นขวัญตาครับ
เอวินพาเดซา
เราขอตั้งค่ากล้องแป๊บนึงครับ ใครมันปรับกล้องกูวะ
ไปกับโทนี่โค้ด ยืนนิ่งครับโทนี่โค้ดนิ่งครับ
เอาละครับ
ชักว่าวบอกกับโทนี่โค้ดครับชักว่าวครับออกมาแล้วครับเปลี่ยนครับไง
สลาตันขอออก เอ้ย แพ้ไม่เอาลงนะเว้ย ถ้าแพ้ผมไม่เอาลงนะครับถ้าชนะผมเอาลงแน่นอน
อันนี้แค่เดียวครับ
แมตช์นี้ แมตช์เอลกาซิโก้ครับแมนยูเจอแมนยูครับ เสื้อสีไม่เหมือนกันครับ
วันนี้ขอ 5-0 ครับอย่างครับ
เลวันครับลงไหมครับวันนี้
โดนนะตรงนี้
โดนครับลูกนี้ ของผมตัวสีเขียวครับดูไว้ตัวสีเขียวครับ
รู้มากนะ
ของเพื่อนผมตัวสีฟ้านะครับ
โอ้โห เซฟเซฟ
เซฟครับบอกกันเซฟ
ควรในบอลกับเพื่อนนั้นบอก
ควรให้บอลกับเพื่อนเจอโทนี่โค้ดครับให้กาเลเบลส่งต่อให้เบสซี่ทิ้งไงอิซาโก้
อิโก
เดเนียนว่ายังไงส่งคืนหลัง
ราชาวานอน
สิทธิ์ครับโดนราชาวานอนครับกาเลเบลครับแก๊สหมดครับ
<laughs>
โดนครับเป็นพินฟันตซาเสียบเลยครับโอ้โหเกือบซวยครับบอกให้เลยหนึ่งที
วิ่งหนีสัตว์เด้อ
เจอลาอูนอาบิโอนะครับดวลกับเมสซี่ครับตอนนี้ชักอยู่ครับลาอูน วาลานโมงเข้าไปแล้ว
เรียบร้อย
เกือบซวยครับบอกให้เลย
สลา เช็ดครับหัวเนี้ยเช็ด
มาเลยเงี้ย อิสโก้ว่ายังไงส่งคืน
อิโก้เอาก่อนครับเอาก่อนครับ
มึงไม่คืนน่ะ เนี่ยกูเองเนี่ยเดเนียนเอง
อิโก้เอาก่อนนะเดี๋ยวนี้ครับ
เสียบเลยเดเนียนเสียบ <laughs> ยึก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 ยังคามือ
ตัวนี้สเตดิตครับ
เอ้ยติดหัวยุ่งเลยนะ
ลาฟาเอล
เอาแล้วครับบาลานลงมาช่วยครับบาลานดึงดึงดึง
โดน ตรงนี้โดนครับไงก็โดนครับตรงนี้
ขามัน เอาโดนเจ็บครับเปลี่ยนด่วนครับ
ฟาว
เปลี่ยนดิ เปลี่ยนดิเฮ้ย เปลี่ยนตัว
ไม่เปลี่ยนต่อให้ครับต่อให้อันนี้นึง
ต่อพูดเจ็บครับแย่เลยครับ ชี้ครับชี้ทางนะครับชี้ทางครับชี้ทางนะครับ
ครับเดนิเอล
เมสซี่ก็ได้นะเมสซี่ก็ได้นะ
เด นิเอลว่าไงเดนิเอล เรียบร้อยครับ
เอาที
เรียบร้อยครับเอานี่
สุดยอดครับโอ้โห การจับคู่ที่สมบูรณ์แบบครับ
ดานิเอลครับทำเป็นอะไรกันดานิเอลเสียเส้นแล้วครับ
ไปไหนครับไปไหนครับขอวิ่งชนหน่อยหนึ่งทีวิ่งชนหน่อยวิ่งชนหน่อยวิ่งชนหน่อย
ทำหัวครับดานิเอลครับอะไรดานิเอล
สุดยอดครับนัดนี้ ได้มาแล้วครับหนึ่งลูก
เดนอิง
ต้องประคองเกมไว้ให้ได้ครับ 1-0 ครับ
เอา3ขึ้นครับตรงนี้
โดนครับเดินกันอีกแล้ว ตรงนี้โค้ชเจ็บครับเปลี่ยนก่อนเลย
อันตรายครับไม่หยุดอันตราย เปลี่ยนเป็น มิคาโดแล้วกัน
ริคาโดกาก้านะครับแน่นอนเลยดูท่าแล้ว สวยแล้วครับเมสซี่ไม่เล่นครับเสร็จผมครับลุมครับ เมสซี่ยืนงงครับส่งให้กูทำไมวะ สเตอร์ลิดครับมาไง
ง่ายเกินไปตรงนี้
วิ่งลึก วิ่งลึกไปมึงอะ ลงมาก็โล่งเนี่ยเฮีย เฮียเอ้ย
ไปแล้วครับตรงนี้
ราชาวานอนครับมาแล้วราชาวานอนว่ายังไง
ราชา
ส่งคืนให้กับลีโอเนลไม่ล้ำครับ ยิงเข้ามาโอ้โห
ลีนิว
แจ่มแมวครับ เหยียบบอลโชว์ก่อนหนึ่งทีเตะบอลเข้าอี
ลีนิว หัวล้อครับหัวล้อครับ
หัวเราะก่อนเฟสเฟ่ด้วยนะครับเจอกับเฟสเฟ่1 2 2 3นะครับ ลาดไทยครับ
หลุดมาครับราชา
ราชาวานอนครับแน่นอนครับกาลิตเบล คอมโบกับแมตตี้นะครับ
เปลี่ยนตัวมาแล้วครับ
เปลี่ยนให้ไวเลย
ออกเกมของงานนี้
ออกเกมหรือเปล่าครับ โดนไป2ลูกนะคงคืนยากแน่นอนครับ ถ้าได้ก็รอแร่ครับ เจอริคาโดกาก้าครับ 2-0 ครับแน่นอนครับฝีมือระดับนี้
อย่างต่ำสามครับ อย่างต่ำสามที่บอกไว้อย่างต่ำสามครับ
แน่นอนครับเดนิเอลสลิดรอบอลครับนิดนึงดึงเกมครับ
ราชาครับ
ราชาอีกแล้วครับ ไม่ทันแน่นอนครับทันเฉยแต่แรงสู้เขาไม่ได้ครับ กาก้าเองหมดเวลาไปเสียบเลยหนึ่งที บวกครับผม ก่อกวนผู้เล่นครับ ราชาวานอนว่ายังไง เฮ้ยโอ้เรียบร้อยครับลูกนี้เสร็จดานิเอลแน่นอน
ดาเนียลครับ ยังเนี่ย
ชิปข้ามหัวโอ้โห
โอ้ยเกมเลย
ถือว่าฝีมือยังดีนะครับเอ็ดวินวานเดอร์ซา เอาครับเจม จินะครับส่งให้วารานริคาโดกาก้า
มาเฟล
เมสซี่ครับผมไม่ชอบเลยเมสซี่ครับ ส่งไม่ดีครับจริงๆแต่ไปเรื่อยครับทีนี้ บอกให้ขายทิ้งมันไม่ขายครับเมสซี่นี่
ไป
เจมเองครับตรงนี้
นะครับฮาเมส คริเบต
งง
เซียนครับ
เอเจียนก็มีครับลอดขาครับงงครับงง
เอาขาครับ
เจอลอดขานี่งงครับงงตาแตกครับ
เลนิว
เมสซี่ลงมาช่วยหลังนะครับ กาก้าพักบอล
ริคาโด
ส่งออกเข้ามาไม่ผ่านเอเซียนครับ เอาเฮ้ย
คากัสกัดไปได้ครับ
เจอเจมครับ
ติดกัวก่อนครับ
ลีโอครับ ส่งไม่ดีครับผมบอกแล้วครับเอาซวยครับโดนราชาครับส่งเมสซี่ได้นะ
ราชาโดนราชาลูก
ไม่ส่งด้วยครับโอ้ดื้อครับโอ้อย่างนี้
แต่คนเดียวครับง่ายๆครับ
โดนแน่นอนครับ3แต้ม
ราชา
ราชาวานอนครับกาลิกเบล3ประตูหรือเปล่า
สามประตูแล้วครับอย่างที่บอกไว้ ตึงๆครับ
ตึงอะไรครับ คุณอย่าเปิดมั่วนี่ครับ
เครียดแล้ว
เงียบแล้วฝั่งนู้นเจอไป3ลูกเงียบเลยครับ ลอดขาครับงงครับเจอวาลานครับโอ้โห
เอาละครับแล้วขา
อย่างก็เล่นกับเด็กน้อย คืนครับ เอ้ย
ชาวานอน
สวยนะสวยนะเล่นดีๆเฮ้ย สวยแล้วมึง ผมรอบล็อกอยู่แน่นอนครับ
บล็อกเลยครับ บล็อกเลยครับบล็อกเลยครับบ้ล็อก
เอ ยเสียบ
เซฟได้ครับโอ้โหเซฟครับเซฟ
ไว้ใจได้ครับ DKR ครับ
เซฟไว้ใจเซฟเซฟ
เรื่องมือกาวไว้ใจผมครับ DKR มา
ยัง
รอเลยครับ เอาละ
เดี๋ยว
เอาละ เอาละเอาละราชาวานอนว่ายังไง รอหน่อยก็ดีครับรอบอลหน่อยก็ดีครับ ส่งก็ได้ครับใช้พลังฉีกออกไป แตะบอล
โอ้เสียบ
โดนเสียบ
ราชา
ลอดขาหนึ่งที
เอาราชากูงงเลยครับ <laughs> ครับติงแล้วได้หานะครับงานนี้
อย่าตึงครับอย่าตึงครับเล่นเงียบๆครับอย่าตึงครับ อย่าตึงครับเข้าหัวลาอูนอาบิโอแก๊สหมดครับส่งให้อิสโก้
ไปหา
คืนให้เมสซี่
นอนแล้วครับ
เมสซี่ส่งให้ครับเดเนียนไปไม่ได้ครับเตะทิ้งอย่างเดียวครับ
โอ้เดเนียนเอาเตะทิ้ง ใครส่งใครพิมพ์เร็ว
กันลูกที่4ครับกลัวโดนลูกที่4แน่นอนครับดูจากท่าทาง
พิมพ์หาอะไรมาครับงานนี้
เดเนียนสตริทว่ายังไงติดหัว ส่งให้กับเจมส์ครับ เจมส์ว่ายังไงซัดตึง
หาไม่หล่นเก็บ
ติด
ใครติ้งเนี่ย
ตึงอีกแล้วครับห้ามตึงครับห้ามตึง เจออิสโก้พักบอลส่งให้กับลีโอ ลีโอว่ายังไง
ลินเดมัสซี่ครับโอ้ย
ซัดเลยครับ เล่นสบายมากเลยครับ ยังไงก็ได้ครับ
หาเมตรมาไงเปิด
3-0แล้วครับไม่สนใจแล้วครับ
ขึ้นมาให้กับริคาโด
โดนริคาโดไม่มงครับยืนดูครับ วาราน
ลาฟาเอล
เปิดโอ้โหจะปั่นเข้าซะงั้น
ลาฟาเอล
ติดหัวครับว่ายังไง
มาโค
เสร็จอิสโก้ซะ
โดนครับ
งง
มาโค
เจอลอดขา ตามเยี่ยมก่อนว่าแล้วเจอลาอูนอาบิโอแน่นอน ลาอูนอาบิโอสุดยอด แข่งปุ๊บ ริคาโดกาก้าส่งให้กับอิสโก้อารากอน เดเนียนว่ายังไง ส่งให้ลีโอดีครับวิ่งไปไหนน่ะวิ่งไปไหนวิ่งออกนอกเส้นนะเมื่อกี้
รี นิวครับโอ้โหล้มครับ
โดนเสียบ
ไม่ฟาวเกียนเลย
เปล่าอะ
ฟาวครับ
เปล่าโดน เปิดเข้าเลย
ทวงแล้วทวง
ฟิปโปครับฟิปโปฟิลิปโปชื่อมัน ผมเองครับริคาโดกาก้า
ครับลุงเนี่ย
ยิงแม่งเลยเข้าแน่นอนครับ สตึมติดหัวเดี๋ยวจะติดจับบอล
ยิง
จับบอล แย่งเอาคานะครับ
อ้าวรีนิ
ออกครับหมดเวลาครับ
วโอ้ย
เป็นชนะของแมนยูครับโอเคครับ 3-0 ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ